สวัสดีจ้า 안녕하세요 มื้อนี้พบกับช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีจ้า สดๆ ร้อนๆ เลยจ้า พ่อน้องสุดยอดกับอันเพื่อนบ้าน ไปกันสองคน ไปหาปลา จับมือเปล่าจ้า เพราะว่าน้ำมันเย็นแล้ว นี่ ปลาตะเพียน นี่
ฟ้าวหลายเนาะ
ฟ้าวหลายมันหนาว ฟ้าวงมฟ้าวเอา มาเลือกเอาอยู่บ้าน นี่จ้า มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 20 พฤศจิกา 64 เนาะ เออ เวลาเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน 4 ทุ่ม 20 ไปตั้งแต่เลิกงาน 5 โมงเด้เนาะ แม่นบ่พ่อ
เลิกงาน 5 โมง
เลิกงาน 5 โมง มาฮอดบ้าน 5 โมงครึ่งก็ออกไปเลย ข้าวน้ำก็บ่ได้กิน กลับมา 4 ทุ่ม 20 นี่ ณ เวลานี่ ปัจจุบันนี่ หลายคักจ้า นี่ จับมือเปล่าเลยจ้า โอ้ มีทุกปลาเนาะ ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาอิหยังแน่พ่อ บอกเพิ่นนะ
ปลาโค้งขาว ปลานั่น
ปลาปากกว้าง ปลาแบด
ปลาแบด ปลาแบด ปลาแบดเกาหลีเขาเอิ้น ปลากระพงขาวแหละ
ปลาแบด
ปลาแบด
โอ้ย มันดิ้นไปไกลบ่ได้ อาบน้ำแล้ว มันสิคาว <laughs> โอ้ย หนาว ข้างนอก
เบิ่งเลย
ตัวใจเอาฝ่ามือวัดมึงพ่อ
โอ้โห ฝ่ามือวัดจังได๋
ฝ่ามือวัด เออ นั่นล่ะ โอ้นะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออะ คักบ่ บัดนี้
มีถังบ่ครับ
มีอยู่
เอาถังมาใส่ไว้นี่เฮาหมดละ
เลิศ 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 อย่างสุดยอดเลย
แบ่งกันให้เขาจะใส่ไปแน่ปลา ใส่ไปแน่ โอ้ ปลาตะเพียนสิตายว่ะ
เดี๋ยวหยุด
เอามา
เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่จ้ะ เดี๋ยวคัดปลาจะเข้ากันเด้อจ้ะ นี่จ้า คัดแยกวันนี้ ปันปลากันจ้ะ หารสองจ้ะ หานำกันต้องได้ส่ำกัน เห็นว่า น้อยใหญ่ก็ต้องได้ส่ำกัน หานำกัน ซอยกัน ปันปลาจ้าบัดนี้ เอาไว้แต่ว่ามื้ออื่นพู้นแล้ว มื้อนี้หนาว อันนี้ปันแล้วเด้อจ้ะ นี่รุ่นใหญ่ได้แล้ว ปันแล้ว เฮ้ย สะออนปลาจ้ะ คันมันหาก็ได้กิน จับมือเปล่าจ้ะ บ่ได้เว้าโคตรเว้าเกินเด้อจ้ะ ย้อนเบิ่งคลิปหลังๆ ก็ได้เด้อจ้า
มาเทปะ ซึ่งนั่น
อันนี้มาที่เขาบอกดิ
เบิ่งคลิป
เอาปลาบักกวางกันดิ เอาไปโลดสองตัวน่ะ
เอาตัวเดียว ว่าตัวเดียว
เนี่ยไปตัวเดียว
อันนี้เขาจะเอาซุ้มเดียว เอาบอก
เออ เอา
เอาตัวเดียว
เอาที่สบายใจจ้ะ
เอาสองนี่เอาเลย
เออ ได้หลายกว่าหมู่บัดนี้
ไปโลด
เอาที่ใส่
เฮ็ดสมด้วย
ส่วนอันนั้นได้กะละมังไว้เฮ็ดปลาแดกจ้า โอ้ย หนาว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  เบิ่งใส่แต่ละชุดเพิ่น
เอาที่ใส่เฮ็ดปลาแดก
บ่เทศปะ
เอามาขัง
ล้างกะละมังก่อนนะ
พู้น พายเซบาดนี้
แต่ถ้ามีเป็นยังมีไอ้ขั้วได้ได้นี่
เอ้ย คิดยากยามครัวเด้บาดนี้ โอ้ ตาย เปียรุ่นพี่เผาบาดเนี่ย
ไปแล้วเผา เผา
เผากินกับตำบักหุ่งมื้ออื่น
กินแล้วปะ
โอ้ย เผามื้อน่ะ พอดีทางอบอุ่นก็ได้ ตู้เย็นใหญ่ๆ
เออ
หน้าหนาวจักหน่อยเขาก็ได้กินมันนี่
โอเค จ้า เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งครัวนำกันจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เอาเก็บไว้ก่อน ขังไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาครัวจ้า มาเบิ่งตอนครัวอีกเทื่อนึง
สดๆ เลย
อวดๆ เอาซุมนี้มาไว้ เอาตัวใหม่มาขังไว้ทำ
ฮะ
เอาซุมนี้ใหญ่ขังไว้มันจะงาม
มันบ่ตาย
โอ้
เออ เป็นบ่นี่
ตายบ่
ตัวนะ
ตัว
เนี่ยมันตายนะ
งามแห้งงาม
ขังไว้ยามอยากกินสดๆ ก็เอามาเผาจ้ะ
หลายอยู่
ซ้ำนี่ ไปเรื่อยๆ เนาะ บ้านเฮาเนาะ
โอ้ ใหญ่
ตะเพียนใหญ่ ปลาตะเพียนใหญ่ แม่นประมาณ
โอ้ยจ้า หนาวจ้า เดี๋ยวเย็นมือ
ตายหมดเลย
บ่ตายอยู่
พอแล้วปะ
นี่จ้า ยามมื้อเช้าแล้วจ้า เอามาคว้าบัดนี้ นี่ คว้าเฮ็ดปลาแดกจ้า หลายคัก คว้าต้องคว้าซอยกันจ้า พุ้น ดิ้นอยู่ยังบ่ตายอยู่แต่เมื่อคืนนี่ นี่ นี่ ขอเวลาคว้าก่อนจ้า จักชั่วโมงพุ้นล่ะจ้า ชั่วโมงกว่าๆ พุ้นล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ ล้างดีๆ งามๆ มาขังไว้ โอ้ รุ่นใหญ่จ้ะ เอาไว้เผา <laughs> คว้าหมูน้อยเฮ็ดปลาแดกจ้า มาเบิ่งกันใหม่ นี่จ้า คว้าอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าจ้า กว่าสิแล้ว ทั้งล้างอย่างเรียบร้อยจ้า ให้สะเด็ดน้ำ นี่ งามอย่างคักเลยจ้า ปลาตะเพียนจ้า ปลาตะเพียนน้อย ขนาดเฮ็ดปลาแดกจ้ะ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะ นี่ โอ้ ล้ากับหม่องเลยจ้ะ ล้ากับหม่องเลย งามบ่จ้า นี่ เอาไว้เฮ็ดปลาแดกจ้า หมักเกลือไว้ 3 คืน แล้วก็เอาเข้ากระปุกจ้ะ โอเค ขั้นตอนการเฮ็ดปลาแดกก็มีอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้เด้อจ้า ไปย้อนเบิ่งได้เด้อจ้า ในยูทูบช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีล่ะจ้ะ ในช่องนั่นล่ะ นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปหาปลามา คว้าปลามาไว้เฮ็ดปลาแดกจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า ฝากช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า